สวัสดีค่ะ เรามาต่อเนื่องในส่วนของ อี พี ที่สองเนาะ อี พี ที่สามนะคะ ก็คือจะมาในส่วนของการเพิ่มสไลด์นะคะ สไลด์รูปภาพ อ่า เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ จะมาในส่วนของการแก้ไขสไลด์ นะ อ่า คลิกที่สไลด์นะคะ แล้วเลือกที่แก้ไขค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสไลด์ของเขาตาม template เนาะ ของเขาก็คือจะมีสไลด์หนึ่ง สอง แล้วก็สไลด์ Product เดี๋ยวเรามาแก้ไขในส่วนของสไลด์ที่หนึ่งกันนะคะ ภาพของเขาต้นฉบับเป็นแบบนี้เนาะ วิธีการดูขนาดของเขานะคะ ว่าภาพต้นฉบับของเขาอ่ะ แต่ละภาพอ่ะ มันใช้ขนาดเท่าไหร่ วิธีการเช็คขนาดง่ายๆเลยนะ ก็คือไปที่โลโก้นะคะ เลือกการจัดการ แล้วก็ ไปคลิกที่เลือกนะคะ แล้วไปสมมติว่าเราต้องการทราบขนาดภาพนี้เนาะว่ามีขนาดเท่าไหร่นะคะ คลิกที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพ จะเห็นได้ว่าความกว้างของเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ความสูงอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ วิธีการเช็ค อันนี้คือวิธีการเช็คแบบง่ายๆนะคะ เราสามารถเลือกที่รูปภาพ อ่า button นี้แหละขนาดเท่าไหร่นะคะ เราคลิกนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพ เห็นไหมคะ ขนาดของเขานะคะ อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสาม คูณ หกร้อยห้าสิบสาม ซึ่งใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะ อ่ะ อันนี้สำหรับแสดงผลสามนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ต่อไป เมื่อกี้ก็คือเป็นการเช็คขนาดเนาะ ต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มสไลด์รูปภาพเข้ามานะคะ คลิกที่สไลด์นะคะ เลือกที่การแก้ไข แล้วก็กดที่เพิ่มรูปภาพสไลด์ เลือกนะคะ เลือกรูปภาพ เลือกรูปภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็กดเพิ่มรูปภาพ ข้อความเราสามารถเพิ่มข้อความในสไลด์เข้าไปได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราออกแบบมาแล้วมีข้อความทุกอย่างแล้วก็เลยขอไม่เพิ่มข้อความเข้าไป แล้วก็กดบันทึกค่ะ สไลด์แรกนะคะ ภาพต้นฉบับของเขานะคะ เราไม่เอาขอลบออกไปนะคะ ทีนี้กดบันทึกค่ะ โอเค ตอนนี้เราได้สไลด์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปกด R View Site ดูสักรอบหนึ่งนะคะ โอ้ เป็นไงกันบ้างนะคะ แต่ว่ายังไม่ ไม่เสร็จนะ อ่า ตอนนี้เราได้หน้าเว็บไซต์ของเราแล้วเหลืองดำนะคะ เนี่ยเหลืองเตะตาเลยทีเดียวนะคะอ่าโอเค ต่อไปเราก็คือจะมาเพิ่มในส่วนของสไลด์ตัวที่สองนะคะ คลิกที่สไลด์นะคะ แล้วก็เลือกที่การแก้ไข อันนี้ก็คือจะเป็นชื่อที่เขาเพิ่มมาเนาะ ก็คือเป็นสไลด์ Product นะคะ ก็คือจะมี รูปภาพต้นฉบับให้ให้แบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยวขอลบออกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาเพิ่มใหม่กันนะ กดที่เพิ่มสไลด์นะคะ เลือก ไปเพิ่มรูปภาพนะคะจากแฟ้มมาเนาะ เพิ่มมาทั้งสี่เลยนะคะ กด Open อันแรกขอเป็น Photography นะคะ กดบันทึก เพิ่มมาอีกทั้งสี่เลยนะคะ Graphic Design นะคะ อันที่สาม Video Editor แล้วก็ เว็บไซต์ Development นะคะบันทึก ก่อนที่เราจะบันทึกนะคะให้เราไปที่ออกแบบ นะคะเขาจะมีความกว้างของสไลด์ให้เรานะคะว่าเราต้องการความกว้างสไลด์เท่าไหร่ นะความกว้างคงที่ไหมหรือว่ายืดให้เต็มเลยนะถ้าเราต้องการความกว้างคงที่เราก็สามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะก็คือมันจะเว้นช่องว่างให้เราก็คือซ้ายขวาเนาะมันจะไม่เต็มนะคะต่อไปนะคะก็คือเป็นในส่วนของความสูง ของส่วนสไลด์นะคะ เราสามารถปรับแต่งได้นะคะหรือว่าจะเป็นค่าอัตโนมัติเนาะปรับแต่งนะคะก็คือเราสามารถปรับความสูงในการแสดงผลในส่วนของหน้าจอเดสก์ท็อปแล้วก็ mobile ได้นะคะว่าเราต้องการความสูงในการแสดงผลอะเท่าไหร่แต่ตอนนี้ขอเลือกเป็นอัตโนมัติละกันนะคะต่อไป Layout ของส่วนสไลด์เดสก์ท็อป นะภาพตัวอย่างเขาก็คือมีทั้งหมดสามสไลด์ใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อกี้เราเพิ่มมาสี่ สี่รูปภาพเนาะเพราะฉะนั้นขอเลือกเป็นสี่สไลด์แล้วกันนะ ต่อไปลูกศรนะคะเราสามารถเพิ่มลูกศรตรงนี้ได้สมมติว่า ปกติมันจะสไลด์ให้อัตโนมัติใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเลือกลูกศรนะคะมันก็ช่วยให้ลูกค้าสามารถชี้แล้วก็เลือกสไลด์ถัดไปได้โดยที่ว่าไม่ต้องรอให้มันสไลด์นะคะ ขอเลือกเป็น สี แบบนี้ก่อนนะคะ เอาเป็นลูกศรแล้วกันนะคะต่อไปก็กดบันทึกนะ ได้แล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ โอ้ กด view size อีกทีนึงนะคะ โอเค อันนี้ก็คือเราเลือกแบบไม่เต็มจอนะก็คือมีช่องว่างซ้ายขวานิดนึงแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นแบบเต็มจอดูนะคะ เลือกออกแบบเนาะยืดให้เต็มนะคะกดบันทึก เดี๋ยวเรา refresh อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้มันก็จะเต็มจอให้เราแบบนี้แล้วนะ แต่ว่าแล้วแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถเลือกได้ได้เองเลยนะคะ รู้สึกว่า ไม่ต้องเต็มจอสวยกว่าเนาะ ขอเลือกเป็นสีขาวสีเหลืองแล้วกันนะคะเห็นชัดไหมเนอะ ขอ refresh อีกทีหนึ่งนะคะ มันโปร่งใสมากๆคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเพราะฉะนั้น เราอาจจะไปแก้ไขนะคะ ให้มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้เนาะความทึบนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดบันทึกค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งนะมันเป็นสีเหลืองเนาะมัน ซับซ้อนนะคะขอเป็นสีดำขอเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเป็นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็จะไม่ไม่ค่อยเห็นเลยอ่าตอนนี้เราเห็นแล้วเนาะลูกศรตรงนี้นะคะ เนี่ย นะคะโอเค ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่สไลด์ด้านล่างสุดนะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มในส่วนของสไลด์ ล่างสุดเลย แก้ไขนะคะ แล้วก็เพิ่มภาพสไลด์นะคะ เลือก จากนั้นไปเพิ่มสไลด์ขึ้นมาใหม่นะคะ เลือกรูปภาพนะคะ เพิ่มรูปภาพขึ้นมานะคะ แล้วกดบันทึกค่ะ สามารถเพิ่มข้อความเข้าไปได้นะคะ ถ้าเราไม่เพิ่มเนาะ ก็กดบันทึก อาจจะก่อนที่เรากดบันทึกนะคะ เราอาจจะไปดูในส่วนของมุมมองของโมบายข้างบนตรงนี้เนาะ นะคะ ถ้าพอใจแล้วก็กดบันทึกค่ะ ขอลบอันเดิมออกไปนะคะ กดโอเค กดบันทึกค่ะ ทีนี้กดที่ View Site อีกรอบหนึ่งค่ะ โอเค ตอนนี้เราเสร็จสิ้นในส่วนของการสร้าง หน้าเว็บไซต์แบบเบื้องต้นนะคะ อี พี ที่สามก็คือจะเป็นในส่วนของการเพิ่มรูปภาพสินค้า การจัดการในส่วนของภาพสินค้า นะคะ เมื่อเราเพิ่มสไลด์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือจะเป็น ส่วนล่างสุดเลยนะคะ ส่วนล่างให้คลิกที่พื้นหลังค่ะ อขอเลือกเป็นสีดำนะคะ กดบันทึกค่ะ แล้วก็ไปที่ Widget นะคะ ก็คือจะมีในการเปิดข้อความขึ้นมาเป็น text หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ Social Network นะคะ Copyright นะคะ Start เนาะ ลองกดตรงนี้ดูค่ะ ขึ้นขึ้นอะไรมาเอ่ย อ่า ผู้ ผู้เข้าชมเว็บไซต์นี้มีทั้งหมดกี่คน เออ นะ มีผลต่อเรามากๆเลยนะ เราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของรูปแบบนะคะ โอ้ย สะดวกนะคะ รวดเร็ว มีให้เลือกด้วยนะคะ อ่า ส่วนมากนะคะ เขาก็จะใช้ในส่วนของ อ่า ก็สมมติว่าเป็นในส่วนของนามบริษัทเนาะ ก็จะมี your company นะ hot contact us นะ ก็คือว่าการติดต่อข้อมูลนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้เนาะ ก็คือจะมีในส่วนของ Simple นะคะ อ่า Facebook ในส่วนของ อ่า Facebook เพื่อที่ว่าจะไปกดไลค์ได้เลยนะ ก็คือที่ อ่า ขอแนะนำก็คือจะมีสองรูปแบบ ก็คือจะเป็นตัวนี้ นะคะที่นิยมแล้วก็จะเป็นตัวด้านล่างแบบนี้เนาะ นะถ้าว่าใครต้องการให้แบบมีข้อความ ในส่วนของ Shopee เราจะเห็นว่าเขาจะมีว่าวิธีการจัดส่งวิธีการสั่งซื้อก็คือจะมาอยู่ในส่วนของด้านล่างด้วยใช่ไหมคะ นะเราก็สามารถเลือกตัวนี้ได้เหมือนกันนะ ขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันนะคะ ก็กด ขอเลือกเป็น ตัวนี้แล้วกันนะคะแล้วก็กดบันทึกค่ะ โอเคนะคะต่อไปนะคะข้อความ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขข้อความได้นะคะ เราอาจจะใส่เป็น ข้อมูลที่อยู่ ของเรานะก็สามารถเพิ่มข้อความตรงนี้แล้วก็ปรับในส่วนของสีฟอนต์ได้นะคะสีข้อความนะเพราะว่าพื้นหลังเราเป็นสีดำแล้วก็ต้องการข้อความให้เป็นสีขาวนะคะเพราะฉะนั้นเลือกสีขาวเนาะ ต่อไปตัวนับสถิตินะคะ เมื่อกี้ ข้อความสงวนลิขสิทธิ์นะคะ ของเขานะคะเราอาจจะใส่เป็น ชื่อเราไปด้วยนะคะ สำหรับ อี พี สาม ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาต่อในส่วนของ อี พี ที่สี่ จะเป็นการเพิ่มสินค้าเข้าไปนะคะส่วนด้านล่างตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มในส่วนของ อี พี ถัดไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องรอเพิ่มสินค้าเข้าไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการส่วนล่างนี้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ